คนไทยด้วยกัน ไม่ว่าอยู่ไหน ยังมีน้ำใจให้กันเสมอเธอเคียงข้างฉันฉันเคียงข้างเธอรักกันเสมอพี่น้องบ้านเรา พึ่งพาอาศัยกันได้ไม่ว่าเรื่องอะไรไหววันได้ทั้งนั้น เดือดร้อนมาก็ร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าวันไหนก็เต็มใจช่วยกันเป็นมาเนิ่นนานไม่เคยเปลี่ยนไป ภาคไหนก็ไม่สำคัญเพราะว่าความสัมพันธ์กระจายตัวทั่วไทย โกรธกันมาเดียวเดียวก็หายโกรธกันมาเดียวเดียวก็ให้อภัยความสุขไม่เลือนหายหันมองที่ไรก็เจอ คนไทยด้วยกันไม่ว่าอยู่ไหน ยังมีน้ำใจให้กันเสมอเธอเคียงข้างฉันฉันเคียงข้างเธอรักกันเสมอพี่น้องบ้านเรา เมืองไทยของเราน่าอยู่ที่ไหนก็ไม่สู้ฝรั่งก็ยังยืนยัน
ครับ
หกสิบล้านใจน้ำใจหกสิบล้าน
ได้ได้ครับ ดีไม่นะครับ
หกสิบล้านใจมีน้ำใจแลก
ครับหยิบไปเลยครับ
กันไป
ไม่ใช่พลังมังกรฟ้าครับ อยู่ถนนสีขาว
อ๋อใช่ลงสีขาวเหรอ
อ่าสีขาวตลาดไทยครับกับเทศบาลหน้าผมครับที่
โอ้เลยเหรอ ไปบ่อย
ครับทางเข้าวัดธรรมกายครับ
ไทยด้วยกัน ไม่ว่าอยู่ไหน ยังมีน้ำใจ
ก็
ให้กัน
ไม่ไม่เชิงนะอยู่ทางเข้าวัดนะครับแต่ก็ไปบ่อยครับ
เสมอเธอเคียงข้างฉัน ฉันเคียงข้างเธอ
เขาจะไม่ได้อยู่ทางนี้แล้ว
รักกันเสมอพี่น้องบ้านเราคนไทยด้วยกันไม่ว่าอยู่ไหน
สามวัน
ยังมีน้ำใจให้กันเสมอเธอเคียงข้างฉันฉันเคียงข้าง
มีร้านในป่านะ
ขายได้บุญหลง
เธอ รักกันเสมอพี่น้องบ้านเรา
ได้บุญหลงเอง บุญหลงวัด ปัญญา
คนเข้า คนนึงก็แล้วอยู่ในหม้อแกง
ดีในดีมีชั่ว แล้วแต่เราเลือกเอามอง ไม่ไม่มีใครดีทั้งหมดนะครับแล้ว
คนไทยด้วยกัน
คนเราจะไม่เป็นว่า
ไม่ว่าอยู่ไหน
คนเรามีดีมีชั่วครับ
มีน้ำใจให้กัน
แต่เราต้องแยกแยะต้องชี้ให้ได้อย่างนี้ครับ
เสมอเธอเคียงข้างฉัน
คนมันหลอกกันเยอะ
ฉันเคียงข้างเธอรักกันเสมอ
แต่เดี๋ยวนี้มันไวครับ เทคโนโลยีโอ้โหเดี๋ยวนี้ผิดอะไรนิดหมดเรียบร้อย
พี่น้องบ้านเรา
ไม่ใช่ครับจับฟรีครับ
หยิบได้เลยครับ
ได้เลยหยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลยครับ
ครับครับ
ทานด้วยกันเนาะทานด้วยกัน เอาวางนี้ก็ได้ครับนะได้ข้างหลังก็ได้ในถุงก็ได้ครับครับ
ไม่ใช่เลยครับเชิญได้เลยครับ
หยิบได้เลยพี่
หยิบได้เลยครับ
มีช้อนเนี่ยครับ
ชอบแบบไหนเนี่ยข้างล่างก็มีเห็นไหม
ไส้เผือกก็มีครับ
ต้องแยกแล้วก็แจกกัน
ครับ
ใครจะช่วยตามเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม
เผือกเห็นติดขาวๆนะครับไส้เผือกครับ
บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไป
เลยครับเดี๋ยวเลยครับ
ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความ
มาเลยครับกุ้ยช่ายครับ
กำลัง
ทานเลยก็ช้อนอย่างนี้นะฮะ
จากใครหนอ ขอ
ขนมช่ายทำใหม่ๆเลยครับมาจากตลาดไทยครับ
ให้ฉันได้ไหม
ได้ได้ครับ
หยาดฝน
ไปยืนเล่นดู
บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก